สวัสดีครับวันนี้นะครับ ตามที่ผม ได้คุยไว้นะครับ ว่าผมจะมา แนะนำนะครับ หรือว่าสอนในการ ทำรถประกอบรถเครื่องยนต์เนี่ยนะครับ ตั้งแต่ พื้นฐานยันถึงเชิงลึกเลยนะครับ วันนี้ผมเป็นคลิปแรกนะครับ ผมก็จะมา สอนวิธีการใส่แหวนถูกต้องนะครับ แล้วก็แนะนำ การทำงานของแหวนและลูกสูบนะครับ นี่คือลูกสูบนะครับ ลูกสูบไซส์ 53 มิลของ MN8 นะครับ ตัวนี้นะครับ จะมี ลูกสูบเนี่ยจะมีร่องแหวนอยู่ 3 ร่องด้วยกันนะครับ ร่องที่ 1 ร่องที่ 2 ร่องที่ 3 นะครับ ร่องที่ 1 เนี่ย จะมีความหนาอยู่ที่ 0.8 นะครับ แล้วก็ร่องที่ 2 เนี่ย ก็จะมีความหนาอยู่ที่ 0.8 ส่วนร่องที่ 3 เนี่ย จะมีความหนาถึง 2 มิล เรามาดูกันนะครับว่า แหวนตัวแรกแหวนตัวที่ 2 แหวนตัวที่ 3 เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรกันบ้างนะครับ ผมจะแนะนำ จะบอกตั้งแต่ตัวล่างขึ้นมานะครับ เพราะว่าผมจะได้รู้เลยว่าใส่ยังไง ตรงนี้นะครับที่เป็นลานๆเนี่ยนะครับ ที่เป็นขดๆเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ ที่เป็นลานๆขดๆเนี่ย เขาเรียกว่าแหวนลานนะครับ แหวนลานเนี่ยนะครับทำหน้าที่โดยการ กวาดน้ำมันเครื่องนะครับ เก็บทำความสะอาดเนี่ยแหละครับพูดง่ายๆน้ำมันเครื่องที่ติดอยู่กับปลอกสูบเนี่ยครับ ตัวนี้จะเป็นตัวขวาดเก็บลงมาให้หมดนะครับ เวลาลูกสูบเคลื่อนขึ้นไปมีการฉีดน้ำมันไปเลี้ยงปลอกสูบ ตัวนี้เวลาเคลื่อนลงมาก็จะเก็บน้ำมันเครื่องออกมาให้หมดนะครับ ต้องหมดนะครับ ถ้าไม่หมดมีควันนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใส่นะครับ ลูกสูบนะครับ เราจะเอาปากแหวนนะครับ นี่คือปากแหวนนะครับ ปากแหวนเนี่ยใส่ไปตรงกลางนะครับ ตรงกลางนะครับ ระหว่าง เสา นี่นะครับ นี่เรียกระหว่างเสานะครับ เสาตัวล่างเนี่ยอยู่ตรงระหว่างเสานี่เลย ตรงกลางเนี่ยระหว่างเสาเลย โอเค เรามาดูแหวนตัวต่อไปนะครับ แหวนครอบแหวนลานนะครับ ก็จะ ใส่ไปแบบนี้นะครับ ใส่ไปแบบนี้นะครับ ใส่ไปด้านล่างก่อนเลยครับ ใส่ไปด้านล่างก่อนทำไมต้องใส่ด้านล่างนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราใส่ด้านบนจะได้ง่าย ตัวนี้นะครับ ก็มาอยู่เสาด้านนี้นะครับ เสาล่างด้านนี้ แหวนครอบแหวนลานจะมีด้วยกัน2อันนะครับ เพราะว่ามันต้องครอบทั้งบนและล่างนะครับ ใส่ตัวต่อไปนะครับ ก็คือเสาอีกด้านหนึ่งของเสาตัวล่างนะครับ โอเค นี่เราใส่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ ปากแหวนลานอยู่นี่ ปากแหวนครอบแหวนลานอยู่ด้านนี้ ปากครอบแหวนลานอยู่ด้านนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น แหวนตัวที่2แหวนตัวที่2เนี่ยทำหน้าที่2ด้านด้วยกันนะครับ ด้านแรก คือช่วยแหวนลานนะครับ ถ้าแหวนลานน่ะ กวาดน้ำมันไม่หมด ก็จะมีตัวนี้นะครับ ช่วยตัวล่าง ถ้าเขาฝาดไม่หมดตัวนี้ก็จะช่วยตัวแรกช่วยตัวแหวนลานเนี่ย กวาดด้วยช่วยเก็บด้วยพูดง่ายๆพวกเก็บรายละเอียดนะครับตัวนี้นะครับจะมีสีดำนะครับ จะมีสีดำ บางยี่ห้อก็อาจจะเป็นสีที่แตกต่างกันไปละครับแต่ เขาจะมีเลเซอร์เขียนไว้หรือถ้าไม่ได้ตอกไว้ก็ สังเกตมันจะคนละสีและตัวเนี้ย ด้านในเนี่ยนะครับด้านในของแหวนเนี่ยทั้งสองด้านเนี่ย ก็จะเป็นสันนะครับไม่ได้เป็น paper วิธีการใส่นะครับตัวนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปที่ ร่องแหวนได้เลยนะครับ นี่ครับ ต้นใดต้นหนึ่งของต้นนี้ก็ได้นะครับถ้าเราใส่ไว้ต้นนี้ตัวต่อไปเราไว้ต้นนี้ โอเค เรามาดูแหวน ตัวสุดท้าย ที่เราเรียกกันว่าแหวนกำลังนะ แหวนตัวนี้ สำคัญมากนะครับ ไม่ว่าเราจะสร้างกำลังอัดมาเยอะขนาดไหนนะครับถ้าแหวนตัวนี้ มีคุณภาพที่ไม่ดีนะครับ มันจะรั่วลงไปด้านล่างนะครับรั่วลงไปในตัวที่สองซึ่งตัวที่สองเนี่ย โดยปกติแล้วนะครับ เขาจะมี พูดง่ายๆว่าเขาจะมี ความคุณสมบัติของเขาเนี่ยสู้แหวนตัวแรกไม่ได้ เขามีหน้าที่แค่ช่วยตัวแรกแล้วก็ช่วยตัวแหวนลานเท่านั้นนะ ถ้าเกิดรั่วจากตัวนี้มาตัวนี้ช่วยไม่พอเนี่ยแรงอัดรั่วเลยนะครับรถจะไม่มีแรง เรามาดูนะครับแหวนตัวนี้ จะสังเกตง่ายๆแต่ละยี่ห้ออาจจะสีแตกต่างสีทองสีเงินสีอะไรก็แล้วแต่ ตรงนี้จะมี paper และ ถ้าตรงนี้มี ตัวหนังสือก็ไว้ด้านบนแต่ถ้าไม่มีให้สังเกต paper จะมีด้านเดียวนะ paper โอเคใส่เข้าไป ใส่เข้าไป โอเคทีนี้นะครับ ตัวที่หนึ่งอยู่เสานี้ ตัวที่สองสีดำเนี่ยอยู่เสานี้ ปากแหวนลานอยู่ระหว่างเสา แหวนครอบแหวนลานอยู่ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งก็อยู่ตัวนี้โอเค เราใส่เข้าไปครบแล้ว นี่คือเราใส่ ใช้งานได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปหมุนอะไรแล้วเพราะว่าเราเรียงไว้ตั้งแต่ทีแรก ทีนี้เรามาดู การทำงานของแหวน แหวนเนี่ย ทำงานยังไงนะครับ เวลาลูกสูบเนี่ย สร้างแรงอัดขึ้นมาแล้วเนี่ยในห้องเผาไหม้เนี่ยครับห้องเผาไหม้ที่ตรงหัวลูกสูบเนี่ย จะมีแรงอัดมหาศาลเลยนะครับ หลายๆคนอาจจะวัดได้กี่ปอนด์กี่อะไรก็แล้วแต่แต่แรงอัดตรงเนี้ย จะผ่านตรงช่วงขอบแหวนตรงนี้นะครับ จะผ่านตรงช่วงขอบลูกสูบไม่ใช่ขอบแหวนขอบลูกสูบเนี่ยรอบลูกเนี่ยนะครับ ผ่านตรงนี้ลงมา แล้ว เข้าชอนเข้าไปในด้านในของปากแหวนนะครับ ขอบแหวนเนี่ยนะครับ แล้วแหวนก็จะเบ่งออกรัดปอกนะครับ นี่คือเหตุผลที่หัวลูกสูบ ถึงเล็กฝากระโปรงลูกสูบ หัวลูกสูบเนี่ยนะครับ หัวลูกสูบตรงนี้ก็เรียกว่าหัวลูกสูบนะครับด้านข้างของหัวลูกสูบเนี่ยนะครับ จะเล็กนะครับ สมมติในลูก53เนี่ยเห็นไหมครับ หัวลูกสูบแค่ 52.4 หลายๆคนบอก ลูกสูบไม่ถึง53คุณมาวัดตรงนี้ไม่ได้นะครับ วัดตรงปากไม่ได้นะครับคุณต้องวัดตรงนี้นะครับจุดที่หนาที่สุดนะครับคือด้านนี้นะครับ นี่ครับ เนี่ย 52.99 หรือว่า53หรือว่า 52.98 นี่คือไซส์53นะครับ แล้วมาดูหัว ผิดกัน4จุดกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ถึงเล็ก เวลาเล็กแล้วมันลงแรงอัดลงผ่านตรงนี้ไป ก็จะไปทำให้แหวนเนี่ย เบ่งตัวออกรัดปอก แน่นรัดปอกแน่นนะครับแรงอัดไม่สามารถผ่านข้างแหวนมาได้นะครับ มันจะผ่านมาได้แค่ปากแหวนเท่านั้นนะครับ เพราะปากแหวนจะไม่ชิดสนิทเลยจะมีช่อง ที่ก็ใช้ feeler เสียบกันนะครับใช้ feeler เสียบปากแหวนเท่าไหร่ซัดได้เลยปากแหวนชิดไปต้อง run-in อะไรประมาณนี้นะครับหลายๆคนคงอาจจะได้ยินเราวัดกันที่ตรงนี้ส่วนเราวัดความฟิตของ ลูกสูบเราจะวัดกันที่ตรงนี้ใส่ลูกสูบไปพร้อมกับ feeler เสียบเข้าไปนะครับ1 feeler 2 feeler 3 feeler ก็ใส่ลงไปพร้อมกันแล้วลงได้ไหมถ้าลงได้ ก็แสดงว่า เราฟ้าน2 feeler ก็2 feeler เราฟ้าน1 feeler ก็1 feeler ทีนี้ขึ้นอยู่กับความชำนาญนะครับ เพราะฉะนั้น ลูกสูบเนี่ย ก็จะมีอีกหลายๆจุดอย่างเช่นเนื้อของลูกสูบ ลูกสูบแพงๆหัวลูกสูบตรงนี้จะเล็กมากครับบางทีเล็กกันเป็นมิลเลยนะครับ ลูกแพงๆเราจะไม่เอ่ยชื่อตรงนี้จะเล็ก แต่เวลาเราวัด เราจะวัดกันที่ตรงนี้เท่านั้นนะครับกระโปรงลูกสูบนะครับ น้องๆอาจจะบอกโอ้ยพี่ลูกไม่ถึง53เนี่ยไม่ได้นะครับเราต้องวัดตรงนี้นะครับนี่คือถูกต้องเราต้องวัดกันตรงนี้นะครับเพราะจุดนี้คือ เป็นจุดที่ชี้วัดว่าเป็นลูกไซส์อะไร ก็ ฝากทุกๆคนนะครับ กดไลค์กดหัวใจกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพราะว่า คนอื่นจะได้เห็นด้วยว่าวิธีการใส่แหวนให้เป็นยังไงทีนี้เราจะมีเสริมอีกนิดนะครับอย่างลูกถูกๆอย่างเงี้ยนะครับ ร่องแหวนเนี่ยจากตัวนี้เป็น 0.8 ใช่ไหมครับ ลูกถูกมันจะเป็น1มิล1มิลนะครับ มันจะหนากว่าตัวนี้ลูกเป็นตัวลูกถูกๆอาจจะ ไม่ได้อยู่ในรถบ้านเรานะครับอาจจะอยู่ต่างประเทศนิยมแต่บ้านเราจะนิยมเป็น 0.8 ซะส่วนมากนะครับ ก็จะเป็นลูกถูกเนื้อวัสดุก็จะ ส่วนผสมก็อาจจะขยายตัวต้องใส่ตะกั่วเข้าไปเยอะอะไรประมาณนี้ครับ แต่ลูกที่มีคุณภาพก็จะใส่สารตะกั่วน้อยเพราะว่าการขยายตัวของลูกสูบเนี่ยครับ แล้วก็ฝากนิดนะครับน้องๆอาจจะชอบฟิตๆนะครับจริงๆแล้วทุกอย่างมันมีตัวเลขนะครับฟิตมาก น้องต้องเผื่อความขยายตัวของลูกสูบนะครับ ฟิตมาก ก็อาจจะสูบติดได้นะครับ เบาไปก็ปากแหวนห่างก็แรงอัดก็อาจจะรั่วได้ ความพอดีพอดีเท่านั้นนะครับถึงจะสมบูรณ์นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันครับว่าเรา จะทำอะไรเป็นคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ